วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์มนุษย์ถ้ำตัวใหม่ในสปปลาว แสดงความโง่ผ่านโซเชียล นี่แหละครับการศึกษามันสำคัญมาก น่าเห็นใจนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาสี่ทุ่มทางเมืองไทยกับประมาณอ่าประมาณบ่ายสองทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกฝากกดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง พ่วมเลิกงานมาครับพี่น้องเมื่อนี้ผมสิมาตอบคอมเมนต์ มนุษย์ถ้ำตัวใหม่ในสปปลาว ออกมาแสดงความโง่ผ่านโซเชียลอีกแล้ว ตื่นเต้นไงเล่น Facebook เป็นเพราะว่าในสปปลาวส่วนมากพวกมนุษย์ถ้ำพวกนี้เล่นเฟซไม่เป็นนะ ให้ลูกให้หลานสอนไง แก่แล้วก็แก่เลยนะครับความรู้ก็ไม่มีเพราะว่าพวกคอมมิวนิสต์ส่วนมากโง่อยู่แล้วเนาะนะครับ เขาเสพสื่อไทยมากผมว่าเขาเพี้ยน นะครับเขาดูสื่อไทยดูข่าวในประเทศไทยแล้วเขาเพี้ยน เขาก็เขาก็เลยแสดงความโง่ บางทีผมก็สงสารนะเพราะว่าสื่อในประเทศลาวมัน มันไม่มีข่าวแบบนี้ให้ดูไงมันก็เลยไม่ค่อยมีคนดูบางทีก็สงสารเขานะครับ เขามาแสดงความคิดเห็นนะครับเป็นภาษาลาวคราวหน้าแสดงเป็นภาษาไทยหน่อยนะครับภาษาที่คนเข้าถึง นะครับไม่ใช่คนลาวทุกคนเนี่ยจะไปเห็นดีเห็นงามกับพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะคนลาวที่ใช้ภาษาไทยก็เยอะนะครับต้องยอมรับความจริง อ่า เขาพิมพ์เป็นภาษาลาวเขาบอกว่าคนไทยปากเก่งสู่คน ถ้าขาดลาวบ่มีไผเอา แล้วในอาเซียน มักแท้ข้างหลังอีหยังมักแท้อีหยัง มักแท่งอ๋อ งองูไม่มีต้องเติมงองูเลยนะเขียนช้าๆใจเย็นๆนะครับ อืมประมาณว่า คนไทยเนี่ยขาดลาวไม่ได้ ไม่มีใครเอาแล้วนะในอาเซียนเนี่ย เพราะว่าคนไทยนี่ชอบแทงข้างหลังอ่าประมาณความหมายของแกนะครับ มานั่งคุยกันดีๆนะครับผมอยากให้พวกลาวแดงที่เก่งๆเก่งๆนะครับ ทำไมไม่เปิดเพจ Facebook YouTube มานั่งพูดนั่งคุยกันเอออยากแสดงความคิดเห็นแบบไหนมันเสรีจะตาย นะครับทำไมต้องพิมพ์อย่างเงี้ย แสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่คนที่เก่งและฉลาดนะครับ มันนี่ว่าคนโง่ที่อยู่ในโพรงไง อ่าอยู่ในถ้ำ นี่แหละเขาเรียกว่าพวกมนุษย์ถ้ำเบื้องต้นนี่ผมต้องถามก่อนนะว่า ไทยขาดลาวไม่ได้ ไม่ได้หรือว่าลาวขาดไทยไม่ได้ ผมว่าลาวขาดไทยไม่ได้นะ ถ้าขาดไทยนี่ไม่มีทีวีดูนี่ก็นะครับ จอดับสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสปปลาว ถ้าจอทีวีดับนะ ถ้าขาดสื่อไทยวันหนึ่งขาดละครไทยขาดเพลงไทยวันหนึ่งเนี่ยทำยังไงอะนะครับ อยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีไทยขาดไทยนี่นะครับ ผงชูรสไม่มี น้ำปลาไม่มี อ่าซอสหอยนางรมไม่มี จะจะทำไงอะ จะกินจะอยู่กันยังไง จะเป็นประเทศกันกันได้ยังไงนะครับ อ่า ปากเก่งเก่งนะครับ คอมเมนต์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ในในกลุ่มเขานะครับ เพราะว่ามันมีแต่กลุ่มพวกคนโง่ไง อ่า ไอ้พวกที่นั่งสุมหัวกันคุยนะครับ กูไม่เห็นว่าคนไหนเก่งสักคนนะครับ เก่งแต่โพสต์ ไม่เห็นออกมานั่งพูดสักคนเลย ไอ้พวกเพจกองทัพลาวก็เหมือนกัน แล้วก็ไอ้เฟซหนึ่งอะไรนะ อ่า เฟซหนึ่งเขียนเป็นภาษาลาวอะไรนะ สอดรู้สอดเห็นอะไรนะครับ ตัวตนก็ไม่มี หน้าตาโปรไฟล์ก็ไม่มี การที่จะพูดให้คนฟัง พูดให้คนดู มันต้องมี มันต้องแจ้ง มันต้องแจ้งตัวตนใช่ไหม สร้างตัวตนให้คนรู้จักบนโลกออนไลน์ก่อนนะครับ แล้วการพิมพ์การเขียนการโพสต์แล้วก็ใช้ภาษาลาวด้วยนะ ภาษาที่คนเข้าถึงไม่ถึงสิบล้านคน เขาก็มั่นใจว่าเขาโอ้โห มีคนติดตาม คนคอมเมนต์กูไปดูโปรไฟล์ในแต่ละคนนะครับ บางคนมือข้างหนึ่งอุ้มลูก บางคนก็ดูดยาพันอยู่นะครับ ยาพันยาเส้นอยู่ โอ้ ตายตายนะครับ ยิ่งดูเท่าไหร่ก็ยิ่งล้าหลัง ดูไม่เจริญ ดูไม่พัฒนาเลยนะครับ การแสดงความคิดเห็นอ่าออกมาแต่ละคนแต่ละคนแสดงความคิดเห็น พิมพ์เป็นภาษาไทยสินะครับ ให้คนเขาเข้าถึงเยอะๆหน่อย ไม่ใช่พิมพ์เป็นภาษาลาวอย่างเดียว แล้วคนลาวในประเทศลาวเข้าถึงเน็ตถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมเอ่อในสปปลาวนะครับ อันนี้ทำเป็นมาถามหาว่าเทพโยเนี่ยเออ ตัววิจารณ์รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ไอ้พวกยูทูบเบอร์ลาวที่ทำขึ้นใหม่นี่ก็เลียนแบบบักเทพโยนี่แหละเพิ่นว่า อ่าเพิ่นเสียดสีเฮาได้มานี่ เสียดสีเฮาทุกคนเขามีความคิดเอง มันมันไม่ได้เกี่ยวกับเทพโยนะทุกคน ทุกคนเขาอ่านข่าวเขาเบิ่งข่าวเขาก็เปรียบเทียบได้ เมืองไทยกับเมืองลาวมันไผขาดไผบ่ได้กันแท้เขาฮู้เบิดแหละนะครับ ไม่ต้องไปอวยประเทศลาวหรอกครับ อ่า ไม่ต้องไปปั่นกระแสสร้างความเป็นไอชาตินิยมนั่นนี่หรอกครับ ถ้าเขากินอิ่มนุ่งอุ่น อ่า อิ่มปากอิ่มท้องประชาชนครับ ไม่ต้องบอกครับ เขาคิดเองได้นะครับ ไม่ต้องใช้โฆษณาชวนเชื่อนะครับ อ่า พรรคประชาชนปฏิวัติลาวหมั่นยื่นจังสันจังสี่ ไม่ต้องโฆษณาหรอกครับ สี่สิบเก้า ปีแล้ว ไม่ต้องไปโม้ไทยขาดลาวไม่ได้ ไม่มีใครเอาแล้วในอาเซียน ลาวน่ะขาดไทยไม่ได้ อ่า คุณยกตัวอย่างง่ายๆนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก ประเทศไทยเนี่ย เอาลองสมมุตินะ อันนี้วงเล็บนะ คนลาวที่ทำงานที่เมืองไทย อ่า กฎหมายไทยอนุญาตให้คนลาวสามารถสอบสัญชาติไทยได้ กูว่าไม่มีใครกลับประเทศ ไม่มี ทุกวันนี้ขนาดหมอในสปปลาวนะครับ เป็นหมอ ยังลาออกมาเป็นรปภอยู่ที่เมืองไทย อ่า คนจบแพทย์จบหมอในเวียดนามนะครับ ไปเรียนตั้งเมืองนอก ไปเรียนเวียดนาม ไปเรียนจีน กลับมาก็ยังมาหางานในสปปลาวไม่มี <laughs> ก็ไปหางานที่เมืองไทย ไม่รู้ว่าใครขาดใครไม่ได้นะครับ คนแค่หยิบมือเดียวนะครับ ทำเป็นเก่งนะครับ อ่า แคปเอาข้อความจากฝั่งไทยข่าวไทย ปัญญาทีวีตัวเองยังไม่มีปัญญาดูเลย ข่าวสารข้อมูลในประเทศตัวเองยังไม่มีเลยนะครับ พิมพ์ภาษาตัวเองใน Google ยังหาข่าวไม่เจอเลย ไม่รู้มันจะออกมาเป็นหัวเป็นก้อยนะครับ ภาษาใน Google ยังไม่ยอมรับเลย แล้วมาปากดีนะครับ ให้นักวิชาการเก่งๆในสปปลาวเนี่ย มาคุยกับผมเนี่ย ผมคุยนะ เอาจริงๆ เอาลองมีสื่อกลางสิ เอาสื่อกลางมาสิ เอาสื่อลาวก็ได้ เอามาดีเบตกับผมเนี่ย ผมพร้อมคุยนะ แต่ว่าต้องคุยเรื่องการเมืองนะ ต้องคุยเรื่องสิทธิเสรีภาพนะ อ่า ขั้นพื้นฐานสิทธิเสรีภาพมันเป็นยังไงผมคุยนะครับ อ่า ให้นายพลนายพันกับสั่งผมคุยเบิดครับ ผมบ่เคยย้านครับ เพราะผมไม่เชื่อครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวที่จบในสปปลาวครับ เปรียบเทียบไม่เท่ากับเด็กมสามในประเทศไทยเลย การพูดการจานะครับ วิสัยทัศน์หรือว่าวิชั่นไม่มีครับ ผมเห็นมาตั้งไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไอ้พวกเก่งๆ เรื่องพิมพ์เรื่องเขียนน่ะ เรื่องมโนสร้างเรื่องขึ้นมาน่ะ พวกคอมมิวนิสต์เก่ง เวลาที่จะเผชิญหน้าน่ะ ก้มหน้าอยู่ นี่แหละเขาเรียกว่าพวกลาวแดง พวกนี้มันมีปมด้อยไง อ่า ชาติพันธุ์พวกลาวแดงผมเคยย้ำตลอดว่าชาติพันธุ์พวกลาวแดงอ่ะ เป็นได้แต่ขี้ข้าหรือเมืองขึ้นประเทศอื่นเท่านั้น ไปหาโม้ไปหาคุยกับคนนั้นคนนี้ แค่ในบัตรประชาชนมีคำว่าลาวแดงเนี่ย กูก็อายแล้วกู กูยอมเป็นทุกอย่างได้ยกเว้นลาวแดง กูรับไม่ได้ครับ กูโยนทิ้งเลยบัตร บัตรประชาชนนะ กูไม่เอาเลยนะ <laughs> นะครับ ขอเปลี่ยนย้ายประเทศทันทีนะ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ